โฉมหน้าน้องชายกบ สุวนันท์ทายาทอีกคนในตระกูลคงยิ่ง แม้ว่าจะยังไม่มีผลงานละครให้ได้ติดตามกันในตอนนี้แต่นางเอกตลอดกาลอย่างกบ สุวนันท์เธอก็มักจะออกมาโพสต์ภาพให้แฟนคลับได้หายคิดถึงเป็นประจำ อย่างล่าสุดกบได้บินลัดฟ้าไปสปป.ลาวเพื่อทำบุญที่วัดสินชัยยาราม เมืองเฟืองกับก๊อฟน้องชาย โดยโพสต์นี้กบได้เผยว่า กราบปู่ขาววัดสินชัยยาราม เมืองเฟือง สปป.ลาว หนีลูกๆไปต่างประเทศภายใน 2 วัน ขอบคุณพี่เอก สส.เอกธนัท อินลอด ดูแลน้องอย่างดีสุดๆนะคะ พี่หนึ่งและทุกคนด้วยค่ะ ทวิชชนิด ชัยชาติ ที่ชวนไปกราบปู่ค่ะ อัมกอล์ฟคงยิ่ง ที่ไปเป็นเพื่อนพี่นะจ๊ะ และคุณพ่อบุ๊คที่อนุญาตให้แม่ไปนะคะ